เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสำหรับการเริ่มต้นทำอะไร เป็นรากฐานของ การทำสวนเกษตรผสมผสานที่เราทำกันเองนะคะ
ร้านพอกันเป็น
สามคน นั่งขุดดิน พี่ฝนก็จะปั้น ควายดูเห็นเขาควายไหม <laughs> เขาควาย ปั้นกันอยู่ขุดดินกันสามคนพี่น้อง ระดับ ได้ยัง อันไหนโอเค
ได้แล้ว
ได้
โอเค
ได้แล้วอันนี้ จุดบ่อน้ำของเรานะคะที่เราเจาะบาดาลไว้นะคะจุดนี้นะกับแผงโซลาร์เซลล์นะคะตรงนู้นค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับผมช่างอาคอนบุรีครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้ง ระบบสูบน้ำด้วยแผงโซลาร์เซลล์ใช้ปั๊มขนาด 2 แรงม้า
ค่ะ
เนื่องจากสวนนี้เป็นสวนไร่นาสวนผสม
ค่ะ
ครับของคุณพี่อุดม
ค่ะ
ครับ วันนี้จะทำการขึ้นโครง แล้วก็พรุ่งนี้จะทำการติดตั้งแผงแล้วก็กล่อง control ครับมาทำงานวันนี้อยู่หลัง โรงงานเอทานอลอำเภอคอนบุรี
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอทำงานไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะขอแนะนำหน่อยนะคะว่าเป็นบริษัทอะไรคะที่เรามาทำที่นี่นะชื่อนะคะ
จริงๆแล้วผม คือร้านอาออดิโอครับ
อ๋อ
นิติบุคคลเราก็มีแต่ว่าวันนี้เราทำในนามร้านอาออดิโอครับ
ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ไหนคะ
เบอร์โทรเฮียอานะครับ
นี่คะ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
085-169-5999 ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับการทำแผงโซลาร์เซลล์นะคะถ้า ใครสนใจนะคะก็จากเบอร์โทรที่ทางทีมงานช่างนะคะได้บอกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำสวนเกษตรผสมผสานนะคะก็จะต้อง มีเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำนะคะระบบน้ำนะคะต้องมีระบบ ไฟนะคะที่ต้องใช้ พลังงานแสงโซลาร์เซลล์นะคะช่วยฉุดน้ำขึ้นไปในไร่ของเรานะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการทำเลยนะคะว่า ประทับใจขนาดไหนนะคะสำหรับ ทีมงานช่างอานะคะ น่าถามหน่อยอันนี้เราติดทั้งหมดกี่แผงคะ
สี่แผงครับผม
สี่แผง
สี่แผงแผงละ550 บาท
อ๋อ550 บาท
ครับใช้ปั๊ม2แรงม้า2แรงม้าก็คือ 1,500 วัตต์
อ๋อ
ครับผม
ตามที่ช่างอุดมเขา ให้ทำเนาะติดต่อไว้เนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ อันนี้ค่าการติดตั้งนี่ ประมาณเท่าไหร่คะกับการเราติดตั้งแบบนี้
30,000 บาทบวกลบนิดหน่อย
โอ้ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
ราคาประมาณนี้เนาะ
ครับราคา ก็ไม่ได้สูงมาก
ค่ะไม่ได้สูงมาก
เพราะว่าเราอยู่อำเภอเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เดินทางไกลมาก
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับราคานะคะที่ช่างแนะนำไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ของเราวันนี้นะคะนี่คือช่างอุดมนะคะ กับพี่ดม ช่าง ติดแผง
ได้ เดี๋ยวใส่น้ำยาซุปเปอร์ คือไม่อยากใช้สีแข็งอ่ะไรเรื่องอะไร
คือโครง เสร็จแล้วนะคะสำหรับโครงนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมีการนำแผงมาติดตั้งนะคะ แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะคะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานแล้วนะคะ สำหรับการวางระบบ ไฟนะคะ เพื่อปั่นน้ำ จากบ่อบาดาลของเรานะคะ ตรงจุดนู้นนะคะ เพื่อจะดึงน้ำเข้าสู่ไร่ของเรา ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ เราทำสวนทุเรียน ฝั่งกันนู้นนะคะ เป็นไร่ข้าวโพด ส่วนบนนะคะ เป็นไร่มันของเรานะคะ บ้านเราอยู่ที่อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านเฉลียงนะคะ อีก4 ปีข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจะได้ เห็นสวนทุเรียนของเรานะคะ แบบเป็นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มบริเวณนี้นะคะ เพื่อนๆติดตามชมเรานะคะเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะประสบผลสำเร็จกันหรือไม่นะคะ กับการวางรากฐานต้นไม้แบบ ยั่งยืนนะคะ อันนี้ก็เป็น สระน้ำของเราที่เราพักน้ำนะคะ ที่เราพักน้ำ จากจุดนู้น แผงโซลาร์เซลล์ท่อบาดาลแล้วเราก็จะปั่นน้ำนะคะ มา พักไว้ที่สระ อันใหญ่นี้ของเรานะคะ ดูระบบน้ำของเรานะคะ ระบบน้ำของเรา